ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเนเจอร์ดาวของผมนะครับ นี่เลยนะครับผม ผมก็ปั้นสุดที่สุดเท่าที่ผมจะปั้นได้ในตอนนี้แล้วนะ ก็อัพเป็นเจ็ดดาวแล้วก็อาวุธมาปลุกเติมหมดแล้วนะครับผมทั้งสี่อันนะ นี่ก็ทองอร่ามหมดเลยนะครับผม สูงสุดแล้วนะ แล้วก็อัพดาวแดงเนี่ยผมก็อัพมา ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมไม่มีหินอัพต่อก็เลยไม่ได้อัพต่อนะ แล้วก็ อ่า อ่าทีมที่ผมจะใช้ลงนะครับผมก็จะเป็น ทีมนี้เลยนะ แล้วก็พึ่งหอหงไฟนะครับผมที่ผมอัพมาเป็นเลเวลสิบสี่แล้วนะ ก็จะมีลด damage แล้วก็หนังปล่อย fury เนี่ยก็จะได้ fury คืนมานะครับ ก็จะเล่นหอประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวในหนึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้พลังเขา เราขออ่า นี่พลังเขาเป็นหนึ่งนะผมขอรีหาที่พลังมัน เอาคนนี้ก็ได้ ปกตินี้ผมหนึ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเนวผมนี่ชนะได้ทุกตัวเลยนะตอนนี้ เหยียบไปน่าจะเหยียบทีเดียวน่าจะจอดเลยนะครับผม <laughs> เหยียบทีเดียวจอดนะครับ โอเคครับผมหนึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวไปลง pvp ให้ดูนะครับผม อ่า ผมต้องการทีม speed นะเดี๋ยวผม ย้อนให้ดูแล้วกันเนาะสักครู่นะครับผม อันนี้ทีมนี้เขา speed นำผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทีม speed เขามาตีผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม นี่เขาเปิดก่อนห้าตัวเลยนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยน line up นะครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนเอาป้าลงมาแทนชุนซุยแล้วนะ นี่แหละครับผมเขาเปิดก่อนมาห้าตัวนะ ทีมผมเนี่ยก็เกือบตายหมดเลยนะครับผม ตายไปแล้วหนึ่งเลย <laughs> ที่ผมสลับเอาป้าเข้ามาแทนเพราะว่าจะได้ลด damage อ่าไม่ใช่ดิเพิ่ม def แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค แถวหลังนะ แล้วก็ลด damage แถวหลังในการโจมตีของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม นี่แหละครับถ้าเขา burst ผมชุดเดียวไม่ลงเนี่ย เขาก็จะโดนผม burst ชุดเดียวลงนะ นี่แหละครับผมเอายาจิรุมาล้าง debuff นะครับ ราฮาระเปิดมาครับเพิ่มโล่ให้กับเพื่อน อันนี้เนวผมไม่ได้กระทืบนะ เนวถ้าได้กระทืบนี่น่าจะ ตายหมดทีมนะฝั่งนู้น นี่ก็ติดเลือดไหลตายนะ อันนี้ผมใส่เป็นโซคริมสันนะครับผมมันก็เลยเลือดไหลค่อนข้างแรงนะ นี่เลย เดี๋ยวมาดู damage เนลนะครับผม ในชุนซุยเปิดไปก่อน เจ๊ว่ายน้ำครับ ตบมา อันนี้เป็นลด damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม สำหรับเจ๊ว่ายน้ำนะ กระทืบมาน่าจะหายหมดทีมนะ <laughs> ล้านเอ็ดนะ สี่เป้าหมาย เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีมหนึ่งนะครับผม ทีม เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับผม ไหนว่า ผมว่าผมรีหาให้ดูเลยดีกว่า สำหรับทีมนี้เนี่ย ถ้าผมไม่โดน burst ตายผมได้ชนะอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรื่องเขาเปิดมาก่อนนะครับผม นี่เขาก็ไม่ได้เอามาลงทีมไม่ได้พึ่งคอเลยนะ ไม่ได้พึ่งลด damage อะไรเลยนะครับผม ผมเอามาแล้วก็พึ่งลด damage ด้วยนะ นี่เลยป้าตายครับผม ป้าตายแถวหลังผมก็จะอึดขึ้นนะ แล้วก็จะลด damage แถวหลังของฝั่งตรงข้ามที่ผมที่เขาทำกับผมด้วยนะ นี่เลยครับผม เดี๋ยวมาดู damage นะ ว่าจะแรงขนาดไหน อันนี้ speed เขานำผมค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่เลยเหลือแค่สองตัวนะครับ เซมบงซากุระ ulti ไปก่อน จังหวะนี้ แล้วก็เนลกระทืบมาครับเท่าไหร่ สองล้านเก้าหายหมดทีมครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนลเจ็ดดาวก็กระทืบแรงมากๆนะครับผม เป็นตัวที่สมควรค่าแก่การทำนะ เดี๋ยวผมลองรีหาทีมอื่นสิ มีไหม อ่า เหมือนคนนี้ speed เขาจะตามผมอะไม่อยากเจอทีม speed ตามนะ นี่คุณถังซานเนี่ยผมคุยกับเขาแล้วนะ <laughs> ว่าเขาไม่ให้เขาเรียกอย่าอย่าตีนะ ก็ผมจะไม่ตีแล้วกันเนาะ ลูซิเฟอร์ อันนี้ก็ speed ผมนำ แต่ว่าทีมนี้ top self ผมตีไม่ได้นะครับ <laughs> เขา burst ผมชุดเดียวลงเลยนะ ไม่สามารถตีได้นะครับผม ลองรีหาสักนิดนึงแล้วกัน คุณโมโจอันนี้ผมก็น่าจะตีไม่รอดนะครับผม ผมน่าจะแพ้นะทีมนี้เพราะว่าเขา burst ชุดเดียวผมลงเลยนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม ลองดูนะ ผมว่าไม่น่าไหวนะครับ <laughs> นี่ก็ลองดูนะ speed เขา แปดพันสามร้อย เลยนะครับผม อิจิโกะขาวมาเท่าไหร่ ห้าแสนนะครับ อันนี้เหมือนเขาจะไม่ได้เอาเนลเลียนลงทีมหรือเปล่า อ๋อเขาลงแล้ว โอเค อันนี้ผมยื้อไหวอยู่นะครับผม เหมือนเขาจะเปลี่ยน line up เหมือนครั้งที่แล้วผมจะสู้เขาไม่ไหวนะ แต่เหมือนครั้งนี้เขาจะเปลี่ยน line up นะ โอเค วราฮาระมาเพิ่มโล่ให้กับทีมครับ จังหวะนี้ แล้วก็เบคุยะ ป่าไปหนึ่งล้านนะครับ เพราะว่าป้าตายนะ มันก็เลย buff damage นะครับผม โห เนลไปกระทืบป้าด้วยจบละ อันนี้คือผมน่าจะโดนเขาแรงมากเลยนะ แถวหลัง เพราะว่าไปกระทืบป้าตายนะ อันนี้โดนรถโกรธมานะครับผม อือหือ โคตรแรง โดนเนลเหยียบมาผมน่าจะแพ้นะ <laughs> มันขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละว่าบอทเราฉลาดหรือเปล่านะครับผม โดน stun ด้วยนะ น่าจะแพ้นะ แพ้ไปตามระเบียบครับเนลผมไม่ได้กระทืบนะ <laughs> กระทืบผมได้ชนะอยู่ แต่ว่าโดน stun แล้วก็ โดน ป้าด้วยนะ ป้า buff damage แถวหลังนะครับผมเวลาตายนะ โอเค ผมตีไปกี่รอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปตีให้ดูอีกสามรอบแล้วกันนะครับ คุณโซดา อันนี้ก็ speed นำเนี่ยผมตีให้ดูแล้วกันนะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนป้าลงมานี่ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เพราะว่ามี buff damage มี เพิ่ม def ให้แถวหลังด้วยนะ ค่อนข้างดีครับผม จังหวะนี้ต่อยป้ามา ปู ulti มาลดโกด เท่าไหร่ ห้าแสน ป้าเกือบตาย ป้าลงไปแดน นี่ก็เอามาตายอย่างเดียวเลยนะครับผม ผมเอาป้ามาตายนะ แล้วก็เอามา buff damage แล้วก็ให้มันครบคอนะครับผม แล้วก็ฮายาจิรุล้างนะ ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่า ตานี้เนวไม่ได้กระทืบอีกแล้ว <laughs> เนวไม่ได้เลนลานซาโตวาริเด้นะ นี่ก็ ราร่ามาเพิ่มเกาะให้เพื่อน สตาร์ทเบคุยะได้ก็ถือว่าสวยนะครับผม ปรับ ติดเลือดไหลไปโคตรแรงนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะไปเปิดโซให้ดูแล้วกันเนาะ ของผมใส่เป็นโซคิมสันแล้วก็มือเปื้อนเลือดนะครับผม ไม่ใช่ทีก็เหมือนอันเดียวกันนี่หว่า โซมือเปื้อนเลือดกับโซอิชิดะนะ นี่แล้วผม เดี๋ยวเนวกระทืบนะน่าจะแตกหมดทีมนะครับ ขอกระทืบหก damage ได้ไหม ไม่ใช่กระทืบหก หกตัวได้ไหมเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะ เอาตายไปแล้วสอง เฮ้ย ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง ตายแล้วสาม โอ้โห ได้กระทืบสาม สามตัว ปาก ผมว่าทีมรถโกรธก็เล่นดีนะทุกคน ทีมรถโกรธอะ อันดับหนึ่งนี้ผมไม่ยุ่งเลยนะ อ่า เจ็ดพันเก้า speed ผมน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่เขาใช้เป็นหอหงด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เอาหงหงลงอีกตัวนะ ผมใช้หอหง อันล่างนะครับผม ที่มีหอหง อ่า มีตัวหงด้วยนะ อีกตัวหนึ่ง โอเค ไปดูเลยดีกว่า ตอนนี้ครับ ยาจิรุเขาเปิดมาก่อน ล้านให้แสนสอง ไอเซน แสนแปด จิโกขาวครับมาสับไปเท่าไหร่ ห้าแสนสี่ครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงนะ สี่แสน เข้าเบอร์ชุดเดียวผมไม่ลงนะ เดี๋ยวให้ดูแนวกระทืบหก target นะครับผม โอราฮาระผมก็ยืนถึกยืนทน นี่มี buff damage จากป้ายนะ เดี๋ยวก็ดูนะครับผมว่าถ้ามี buff เนี่ย มันจะแรงเท่าไหร่นะ เบียร์คุยะ ulti ไปก่อนนะจังหวะนี้ เอาละครับ เคมาจิได้ ได้จาก skill นะ เมื่อเบียคุยะ ulti ก็จะเพิ่ม fury แถวหลังเลยนะ แล้วก็เนวกระทืบมาจังหวะที่เท่าไหร่ โอ้โห ล้านเจ็ดครับผม ถึงกับเซ เมื่อกี้เขาน่าจะมี เมื่อกี้เขาใส่ทีมอะไรมาวะ ป้าได้ปะ เหมือนจะมีลด damage ด้วยหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลืมดูเลย เออ แต่ว่า สงสัยมี อ๋อ มีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของหอหงนะ เดี๋ยวได้กระทืบอีกรอบนะครับผม มันมีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อกี้เขาอัพหอเท่าไหร่นะ ผมลืมดูเลย แต่ว่าน่าจะมีลด damage ของหอหงนะครับ ก็เลย ลด damage ผมได้นะ โอเค เอากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> เหลือรอบสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกทีมนึง มูไลท์อันนี้ทีมนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับผม นี่เลยครับที่ผมบอกนะ มีลด damage ด้วยนะ อันนี้ของเขาลด damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมจะสู้เขาได้ไหม น่าจะไหวอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองตีให้ดูนะ น่าจะไหวอยู่นะ speed เขา แปดพันห้าร้อย นะครับผม ผมอยากให้ทุกคนดูแต่ทีมที่ speed นำนะ มันจะได้แบบดูตึงๆหน่อยนะครับผม ถ้าดู speed ตามอย่างเงี้ยมันก็ชนะอยู่แล้วไง เดี๋ยวให้ดู speed นำบ้างนะครับ วันนี้ปู่มาครับ ลดโกรธฝั่งหลังได้ผมได้สองตัว โห อันนี้ถือว่าค่อนข้างหยาบนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้โกรธเลยนะ อุราฮาระก็ เฮ้ย ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ป้าไม่ตายได้ฮิวมาหนึ่งจังหวะครับ จังหวะนี้ ยาจิโร่ผม ulti ไปสามแสน จังหวะนี้ป้าฮิวมา อุราฮาระครับ เปิด ulti ไปเพิ่มโล่ให้กับเพื่อน เท่าไหร่ ulti ไป ล้านสามนะครับ ไม่ใช่แสนสามขออภัยครับ <laughs> นี่น่าจะยืนไหวอยู่อันนี้ก็เขาไม่ได้ใช้เป็นทีม speed แล้วนะเหมือนเขาจะ ปรับ line up กันค่อนข้างเยอะนะครับผมช่วงนี้นะก็เห็นแบบเปลี่ยนทีมกันค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับผมปลาตายครับลด damage แถวหลังอันนี้เนวผมน่าจะได้กระทืบแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เห็นทีมหลายทีมนะครับผมเลิกเลิกใช้ meta speed ไปแล้วนะ นี่แหละครับผมลดโกรธไปก่อนเฮมาจิฟาดไปครับหนึ่งที buff damage ให้เพื่อน เบียคุยะสับไปเพิ่มโกรธ นี่ครับเนลเลียนกระทืบมาเท่าไหร่ ปุ้งสองล้านหกครับถึงกับเซครับมูลไลท์ถึงกับเซครับคุณมูลไลท์ จังหวะนี้ฮะ ไปไม่เป็นแล้วขนาดมีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถึงกับยืนเซเลย นี่ขนาด speed เขานำผม ไป สองพัน นะครับผมเกือบ สองพัน นะ ก็ยังโดนผม <laughs> ชุดเดียวจอดนะครับ โดนไปสองล้านกว่าครับผม ถึงบอกนะครับผมว่าเนลเป็นตัวที่สมควรแก่การปั้นนะครับ เพราะว่า damage มันเวอร์มากๆนะครับผมเป็นตัวที่ เป็นตัวหนึ่งที่โคตรเกรียนนะครับ นี่เลยครับผม นี่เลยก็ชนะเอ่อ เหมือนอันนี้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูแล้วกันเนาะอันดับก็ คูมูลไลน่าจะอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผมผมผมกำลังลบ อันดับที่สิบแปดเลยแต่ top serv นี่ผมไม่มองแล้วนะ <laughs> คืออันนี้คือ สู้ไม่ไหวนะครับผม meta speed จัดเลยคนนี้เบิร์ดทีผมเซนะ โดนทีเซ โอเคครับผมก็รีวิวประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดโซให้คนดูก่อนนะครับลืมเลย นี่นะครับผมจะใช้เป็นโซมือเปื้อนเลือดนะครับผมหรือว่าโซคิมสันนะแล้วก็ใช้เป็นโซของอิชิดะในการเพิ่มเลือดไหลนะ ก็จะเป็น combo เลือดไหลที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ ค่อนข้าง ที่จะเป็น ยื้อเลยนะครับผม ก็ผมใส่ได้หลายแบบนะครับสำหรับคนอื่นที่จะใส่เนี่ยก็อาจจะใส่เป็นถ้าไม่มีอ่าหนึ่งมือเปื้อนเลือดกับโซอิชิดะนะครับก็แนะนำว่า เป็นโซคริก็ได้นะครับผมเป็นคริไปเลยนะหรือไม่ก็ใส่เป็นโซ อ่าโซต่อสู้ทำร้ายนะครับผมโซนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็มาอีกโซหนึ่งครับผมโซ ทางด้านของ วี เก้า นะครับผมโซอาชูรานะก็ ถือว่าเป็นอีกโซหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับผม ก็จะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันสามโซนะที่แนะนำนะครับผมแต่อิชิดะผมเนี่ยคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันตัวมันแจกฟรีนะและสุ่มๆไปก็ได้เศษมาอัพอยู่ดีนะครับผม อันนี้โซข้างล่างเนี่ยผมก็จะให้โซอิชิดะเป็นอันเดียวแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่มีเปื้อนเลือดเนี่ยก็ใส่เป็น มีให้เลือกประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ก็ รีวิวได้ประมาณนี้ครับสำหรับใครไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ